สวัสดีค่ะ สมาชิกลาวพัฒนาทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ลาวพัฒนา วันที่ สิบเจ็ดทับสิบทับหกแปด งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก ห้า สอง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เลขบนออกหนึ่ง ห้า สอง ล่างเก้าหนึ่ง เราได้แต่เด่นห้านะคะ งวดที่ผ่านมา แต่เมื่อวานเราได้รัฐบาลไทยตรงๆเลยนะคะ เมื่อวาน หกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพกำกับอยู่ข้างล่างนะครับ เราได้หกหนึ่ง ใครที่คิดว่าแอดไม่ได้ลงนะคะ เข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ ไม่มีการแก้นะคะสำหรับ YouTube แก้ไม่ได้เหมือน Facebook นะคะ ลงแล้วลงเลยนะคะ YouTube ลบคลิปอย่างเดียวนะคะ ถ้าไม่ไม่เอาก็คือลบคลิป ไม่ใช่เอาไปแก้ไขเหมือน Facebook นะคะ YouTube เขาก็มีกฎของเขาไม่สามารถแก้วิดีโอได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะจับตัวเด่นตัวไหนบ้าง วันนี้แอดจะให้เด่น เด่นศูนย์กับหนึ่งนะคะ ถ้าใครหาคลิปไม่เจอให้เข้าไปที่ Philaiwan Channel นะคะ กดคำว่าดูช่องนะคะ เพราะคลิปจะไม่แจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ YouTube จะไม่แจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ สมาชิกต้องกดเข้าไปดูเองนะคะ เพราะว่าสมาชิกไม่ได้เสียตังรายเดือนให้กับ YouTube นะคะ ต้องเสีย YouTube Premium นะคะ ถึงจะสามารถดูได้ทุกคลิปทุกวิดีโอที่ลงไปนะคะ หวังว่าสมาชิกคงจะเข้าใจนะคะ หาคลิปอะไรไม่เจอ พิมพ์ชื่อ Philaiwan Channel เข้าไปปุ๊บจะเห็นวิดีโอทั้งหมด มันจะมีวิดีโอทั่วไปแล้วก็วิดีโอสั้นนะคะ เขาจะแยกระหว่างวิดีโอสั้นกับวิดีโอทั่วไป แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวต่อไปได้ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวเราไปจับตัวเลขให้นะคะ เด่น ศูนย์กับหนึ่ง ได้สามศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ให้เน้นๆเช่นเคยนะคะ เน้นๆให้สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สามหนึ่งค่ะ สี่ตัว ดูว่าจะมาไหมคะงวดนี้ ไปเรามาดูตัวเด่นร่วมกัน เด่นร่วมนะคะ เด่นร่วมก็ยังติดศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ จะมี หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง ซึ่งสูตรแอดตรงนี้เราหลุดไปแล้วสองงวดนะคะ ถ้าหลุดเป็นครั้งที่สามแอดก็จะเปลี่ยนสูตรนะคะ ปกติก็จะ คิดอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ผิด เข้าอยู่ต่อเนื่องก็จะไม่เปลี่ยนสูตร แต่ถ้าเราหลุดสามงวดขึ้นไปก็จะคิดใหม่นะคะ เปลี่ยนสูตรนะคะ แล้วก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ก็ศูนย์หนึ่งนะคะ นี่จะเป็นตัวเด่นร่วมนะคะ ขอให้สมาชิกโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ